เตะน้ำเนี่ยครับบอบอมีพื้น พูดถึงพื้นตะกร้อไปไหน ใครก็ไม่อยากให้เล่นด้วย เพราะว่ามันบ่มีพื้นครับ ไปหอดสนามมีแต่อยากเตะอยากเตะเขาก็ไม่เตะน้ำย้อนว่าบ่มีพื้น ถ้าอยากให้เขาเตะด้วยต้องทำวันนี้นะครับ พร้อมแล้วไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูแอร์ตะกร้อนะครับทาง YouTube นะครับ หลังจากที่เราได้ ก็หลังจากที่ผมเนาะหลังจากที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ โรงเรียนนะครับ ที่ทำทีมตะกร้อและประสบผลสำเร็จมากที่สุดในสามปีย้อนหลังนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับที่ทำทีมตะกร้อในภาคอีสานนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ประสบผลสำเร็จมากมายนะครับ ก็คือมีอยู่ห้า ห้าโรงเรียนเนาะที่ผมได้อัดไปแล้วนะครับคลิปก่อนนะครับช่วงนี้นะครับพอดีฝนหยุดตกเดี๋ยววันนี้ ครูแอร์ก็จะมา พามารู้จักเพื่อนนะครับ เพื่อนเพื่อนเก่านะครับ เพื่อนคนนี้ไม่เคยหายไปไหนนะครับ เพื่อนคนนี้อยู่กับวงการตะกร้อมานานมากเลยนะครับ ไม่เชื่อ น้องๆนะครับ ลองกลับไปถามเพื่อนที่เล่นตะกร้อนะครับ หรือพี่หรือคนที่รู้จักนะครับ เล่นตะกร้อนะครับ ว่ารู้จักอาจารย์คนนี้ไหมนะครับ ผมเชื่อว่านักกีฬาตะกร้อทุกคนต้องรู้จักอาจารย์คนนี้นะครับ อาจารย์คนนี้ก็คือนี่ครับ อาจารย์ใบครับ อาจารย์ใบหรือกำแพงของเรานี่เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักตะกร้อทีมชาตินักตะกร้อลีดอาชีพนะครับ ทุกคนล้วนแต่รู้จักอาจารย์ใบนะครับ หรือกำแพงของเรานี่แหละนะครับ เอาไว้ฝึกฝนนะครับ ยามอยู่บ้านนะครับ หรืออยู่ไหนนะครับ ที่มีกำแพงเล็กๆนะครับ เราก็สามารถฝึกได้ซ้อมได้นะครับ เขาไม่บ่นนะครับ ไม่บ่น มีแต่เราอาจจะบ่นว่าเหนื่อยนะครับ ตอนไหนจะพอนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเล่นกับ กำแพงนะครับ หรืออาจารย์ใบของเรานะครับ พร้อมแล้วไปกันครับมาครับ มาดูการเล่นกับอาจารย์ใบนะครับ การเล่นกับอาจารย์ใบมีมากมายและหลากหลายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ มาดูการเล่นกับอาจารย์ใบนะครับ แบบที่หนึ่งช่วงนี้ลมแรงนะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้านิดหน่อยนะครับ ก็คืออาจารย์ใบเรานะครับกำแพงเราสามารถโต้คู่กับเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ยิงพื้นหรือจะโต้ลูกสูงนะครับ สามารถทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลูกแรกนะครับ ผมจะเล่นลูกสูงก่อนนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ อาจารย์ของเราไม่มีบทนะครับเตะไปเลย นี่แต่เรานะครับจะบ่นว่าเหนื่อยนะครับ จานใบของเรานะครับไม่มีบ่นนะครับเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ มีแต่เรานะครับที่จะบ่นเองนะครับว่าเหนื่อยนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราโต้ลูกสูงเสร็จแล้วนะครับเราก็อยากยิงพื้นนะครับหรือเล่นพื้นนะครับถ้าเราไม่มีเพื่อนเราก็สามารถใช้จานใบของเรา นะครับ เป็นเพื่อนยิงพื้นกับเราได้นะครับในการยิงพื้นนะครับผมจะกำหนดไว้ประมาณล็อกนี้นะครับ เนี่ยจากเส้นนี้ครับขึ้นมาประมาณนี้นะครับไม่ให้สูงมากนะครับจะ จำลองเหมือนการยิงพื้นจริงๆนะครับที่เราเล่นกับเพื่อนนะครับ นะครับโอเคครับไปครับเรามาดูการยิงพื้นกันนะครับ ถ้าถ้าอยู่อยู่ที่บ้านใครมีแล็กซีนนะครับหรือชอล์กนะครับสามารถนำมาขีดเป็นช่องสี่เหลี่ยมได้นะครับ นอกจากเราจะเล่นพื้นกับจานใบของเราได้แล้วนะครับ จานใบของเรานะครับยังสามารถ เป็นคนที่สามารถปาเปิดให้เราได้ด้วย นะครับอ่าเราสามารถปาเปิดกับจานใบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดเท้าเปิดหัวนะครับเปิดได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับการเปิดหัวนะครับกับจานใบนะครับ ก็ยืนเหมือนปกติเลยครับยืนเหมือนที่เราซ้อมให้เพื่อนโยนให้นะครับเหมือนเดิม อันนี้เป็นตำแหน่งตัวเตะนะครับ อ่าเปิดได้นะครับ ทีมชาติก็ทำนะครับทุกคนนะครับใช้หมดนะครับจานใบนะครับ แล้วยิ่งช่วงเรากักตัวแบบนี้นะครับยิ่งมีประโยชน์ เปิดหัวก็ได้ต่อมาดูเปิดเท้านะครับในตำแหน่ง แบ็คตำแหน่งตัวชงก็ได้นะครับดูกัน ไม่บ่นเลยนะครับเนี่ยผมโยนทั้งโยนทั้งเตะยังไม่บ่นเลย นะครับเปิดได้ครับถ้าจะเปิดซ้ายก็โยนเอียงมาทางซ้ายนิดนึง อ่า เปิดซ้ายครับ โอเค ได้หมดนะครับตอนนี้ อาจารย์ใบของเรา ซ้อมเปิดได้นะครับ เราสามารถโยนเปิดและชงได้นะครับ ครับ ชงได้ครับเปิดได้ชงได้ เปิดเข่าก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับมายังไงเปิดเปิดได้หมดนะครับ ต่อจันใบ เห็นไหมครับประโยชน์นะครับต่อมานะครับ สามารถโยนและให้เราสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับเป็นการเปิดลูกนะครับ ดูนะครับลูกแรกผมจะสไลด์มาทางนี้นะครับ สไลด์มาทางซ้ายครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นกับอาจารย์ใบนะครับหรือเพื่อนใบของเรานะครับ เห็นไหมครับประโยชน์นะครับมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นพื้นนะครับโต้คู่ปาเปิดได้หมดนะครับแล้วอีกอย่างนะครับอาจารย์ใบของเราไม่บ่นเลยนะครับเป็นทักษะที่เราควรที่จะทำนะครับควรมากๆถ้าเราอยากพัฒนาในทักษะตะกร้อของเรานะครับเราต้องเล่นพื้นนะครับโต้คู่ปาเปิดนะครับทุกอย่างต้องทำให้ครบนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นสนามนะครับการที่เราเล่นในสนามเราจะได้แค่ระบบทีมทีมเวิร์กนะครับแต่ทักษะเหล่านี้นะครับอาจจะไม่ได้นะครับทำไมถึงอาจจะไม่ได้เพราะว่าในสนามบางครั้งเสิร์ฟสามลูกข้ามแค่หนึ่งลูกถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราโยนกับจานใบสามลูกเราได้เปิดสามลูก นะครับแต่ถ้าเราโต้คู่กับเพื่อน เราโต้ไปห้าลูกตกแต่ถ้าเราโต้กับจานใบถ้าเรามั่นใจเรา สิบลูกก็ไม่ตกยี่สิบลูกก็ไม่ตกนะครับขอแค่เราไม่เหนื่อยนะครับและอีกอย่างเราจะได้กำลังนะครับได้กำลังขาด้วยนะครับในการวิ่งในการโต้คู่นะครับเป็นการฝึกเอากำลังในตัวนี้ไปด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครูแอร์ตะกร้อด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ